กลุ่มผู้ประท้วงที่อยู่ในอารมณ์โกรธแค้นนะคะพากันขว้างปาไข่และก้อนหินใส่สถานเอกอัครราชทูตของตุรกีในกรุงมอสโกของรัสเซียทำให้อาคารสถานทูตได้รับความเสียหายกระจกหน้าต่างแตกตำรวจต้องระดมกำลังเข้ามารักษาความสงบและจับกุมผู้ประท้วงที่ก่อเหตุโจมตีสถานทูตก่อนที่จะมีการระดมพนักงานเข้ามาทำความสะอาด การประท้วงเกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดหลังจากทางการรัสเซียแสดงความไม่พอใจและเตรียมดำเนินมาตรการตอบโต้ตุรกีจากกรณีที่เครื่องบินขับไล่ซู ยี่สิบสี่ ของรัสเซียถูกเครื่องบินขับไล่ของตุรกียิงตกที่พรมแดนตุรกีด้านที่ติดกับซีเรียทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศสั่นคลอนอย่างหนัก ล่าสุดทั้งสองฝ่ายยังคงนำเสนอข้อมูลที่ขัดแย้งกันโดยนาวาอากาศเอกคอนสแตนตินมูรักตินนักบินของกองทัพอากาศรัสเซียที่ได้รับการช่วยเหลือและรอดชีวิตจากเหตุเครื่องบินขับไล่ถูกตุรกียิงตกได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเขาไม่ได้รับการแจ้งเตือนใดๆจากตุรกีก่อนที่เครื่องบินจะถูกยิงและยืนยันว่าไม่มีทางที่เครื่องบินขับไล่ของเขาจะรุกล้ำน่านฟ้าตุรกีตามที่ถูกกล่าวหา ในขณะที่ฝั่งของตุรกีนะคะยืนกรานว่ามีการแจ้งเตือนนักบินรัสเซียถึงสิบครั้งก่อนที่เครื่องบินจะถูกยิงตกและยังได้นำเทปบันทึกเสียงการแจ้งเตือนมาเผยแพร่เพื่อเป็นหลักฐานอีกด้วย ด้านเครือรัฐเอกราชของสภาดูมาได้กล่าวถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นว่าเป็นหายนะบนความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับตุรกี โดยชี้ว่าความมีชาวรัสเซียเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในตุรกีมากกว่าสามล้านคน เกิดขึ้นโดยล่าสุดรัฐบาลรัสเซียมีคำสั่งให้กระทรวงต่างๆรายงานกลับมายังรัฐบาลถึงโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตุรกีเพื่อตัดสินใจใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและยังเรียกร้องให้สายการบินของรัสเซียระงับเที่ยวบินไปตุรกี นอกจากนี้ยังเตือนให้นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียหลีกเลี่ยงการเดินทางไปตุรกีเพื่อความปลอดภัย โดยกลุ่มอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของรัสเซียระบุในแถลงการที่ออกมาเมื่อวานนี้ว่าบริษัททัวร์ชั้นนำหลายแห่งได้ระงับการขายทัวร์ไปยังประเทศตุรกีหลังจากมีคำเตือนถึงพลเมืองนะคะว่าอาจจะมีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นในประเทศตุรกีค่ะ